ครับ สวัสดีครับมื้อนี้ก็มา
เอามาเลยค่ะขวัญฟ้า
มาตามสวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมเอฟ ซี เจ๊แดงเอฟ
อืมมาเที่ยวบ้านเจ๊แดงตามเคยครับ
ซี ขวัญฟ้า
กำลังเฮ็ดหยังอยู่แม่
กำลังเตรียมตัวสิไปหนองคาย
ครับ
ไปเยี่ยมญาติญาติบ่สบาย
อืม
ญาติไฟของแพ้วเพิ่น
ครับ
ของ
ลองครับ
ญาติไฟของแพ้วเพิ่นบ่สบาย
อันนี้กำลัง
ก็เลยสิไปเบิ่งเพิ่น
โอ้แพ็คของ
กำลังจัดขี้มี
อืม
ของแม่มีทั้งกาแฟมีทั้งยากระดูกไขข้อ
อืม ครับ
อืมพวกพวกเป็นโรคเกาต์เนี่ยดีเด้อเนี่ยพวกเป็นกระดูกเนี่ยดีเลย
อันไหนครับ
แค่เสียมมัน
อืมแคลเซียม
แค่เสียมบำรุงกระดูกมันสิแก้ปวดพร้อม แล้วก็กาแฟเพื่อความงามเพื่อสุขภาพพร้อมโอ้ยหลายอย่างของแม่
ครับ
นี่
ติดต่อได้ทางใดแม่
ความสวยครบพร้อมช่องของแม่เลยเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอของแม่
ฮะ เออส่ง อ๋อครับครับ
หรือตัวเซียนนะ เอฟ ซี สั่งก็สั่งมาเลยน้ำตัวกับ แม่เฮาแม่ก็เป็นผู้ส่งซื้อที่อยู่มาทางตัวแล้วก็ แม่ก็สิเป็นผู้จัดส่งกำไรตัวไป
อ๋อ อ่าครับ
แม่ก็สิเอาทุนซื้อๆกำไรตัวเอา
อืม ครับครับ
ทั้ง นั่นล่ะ
อืม
ทั้งสองสองทางพวกทีมงานเฮาเบิดล่ะไอ้แม่หมูดอลล่าขวัญฟ้า
ครับ อืม
ไอ้สุดใจเพชรพะรวยสั่งน้ำได้เบิดแม่เกดสั่งน้ำได้เบิดอืม
อ๋อครับครับ ครับ
สั่งเขามาแม่ก็สิเป็นคนแพ็คๆเข้าไป
อืม
ไปส่งพระเจ้าตัวก็รอรับเอาแต่ กำไรมันอืม
ครับครับเดี๋ยวสิลงเบอร์โทรไว้ให้
ให้ แบ่งปันทุกคน อืม
ทางช่องไว้ครับครับ
ลงเบอร์โทรไว้ บ่เสียหลายเพราะว่าหนึ่ง F หนึ่งเซียนหวยก็สิได้โทรเข้ามาบอกเลขตัวตัวสัมภาษณ์คือแม่คือมาหาสัมภาษณ์ล่ะเออลงไว้ซื่อๆเบอร์โทรใต้คลิปน่ะเออพระเจ้าเห็นพระเจ้าก็สิโทร
ครับ ครับ
พวกเซียนพวกเซียนหวยน่ะ สิมาถามเรื่องใดบัดนี้
เอ้า แม่หมู แม่หมูก็มาตัวนี้
ค่ะสวัสดีค่ะก็เลยมาพอกับน้องขวัญฟ้าอีกเนาะค่ะเนาะ
อืม
ค่ะแม่หมูก็จะได้มาถามคุณแม่คือกันเนาะค่ะ ว่างวดนี้คุณแม่ได้เลขตัวใดคะ มีแนวทางให้แบ่งปันบ่ค่ะคุณแม่
มันหลาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลอตเตอรี่มาให้เบิ่ง
อืม
อืม
ว่าตัวใด
คุณแม่เพิ่นจะเอาลอตเตอรี่ให้เบิ่งเนาะค่ะคุณซื้อหลายงวดนี้ค่ะ
ไปทางใดแน่นี่ มั่วไม่เห็น อุดรก็มีเนาะ ใส่อีกนี่ ลพบุรี ใส่อีก ลำพูนก็มีสั่ง
หลาย บอกเอ้ยมันเบิดละไปละลอตเตอรี่นี่
ค่ะ ป้าด
นี่ ศูนย์เก้า
โอ
อื้ ม
ศูนย์เก้าจักเบาอย่างนี้เท่าไหร่เอาหมด
ศูนย์เก้านี่บ่แม่
สี่ศูนย์ศูนย์สี่นี่มาจากไสเนาะเนาะจากแม่เพชร
อืม
อืมศูนย์เก้านี่บ่แม่
อืม อันนี้มาจากผู้โคตรฝันแม่นนะกะของคุณ
ค่ะ
ของผู้ใดให้มาล่าสุดหนึ่งเก้า
ค่ะ
สามเจ็ด อันนี้ก็ศูนย์เก้าเด้นี่
โอ
นี่ศูนย์เก้านัก
้ ศูนย์เก่านักเนาะค่ะเนาะ
แมน
นักศูนย์เก่าคุณแม่เพิ่นซื้อเป็นปึกเลย
ศูนย์สามสามศูนย์
เอาสามศูนย์ศูนย์สามเลขตัวเก่าบ่แม่นบ่แม่
จักมันมากมันมากก็ซื้อ สามศูนย์ศูนย์สามอะไรหลายคือกันเด้
อืม อืม โอ้
เออ
อันนี้สามเจ็ดเนาะค่ะเนาะ
สามเจ็ด
สามเจ็ดเจ็ดสาม ก็เลขก็บ่หลายตัวเนาะแม่เนาะ
สามเจ็ด
เลขบ่หลายตัวปานใด
สามหานี่สามหานี่ตัวได้มากจาก
ค่ะ
เจดามานำกัน
อืม
อันนี้ของ แม่เพชร
ครับ
กับของผู้สี่ศูนย์ให้มาที่แรกมันตรงกันก็เลย
อืม อืม
ฝ้าวซื้อหลายตัวนี้แล้วคือหนักกว่าหมู่แม่น
โอ้ศูนย์เก่า
อืม
นักศูนย์เก่าแม่นบ่แม่
แม่นแม่เพชรกับผู้สี่ศูนย์บัดนี้ผู้สี่ศูนย์คือว่าเปลี่ยนตัวใหม่อยู่บ่บ่เอาศูนย์เก้าบ่
ค่ะ จักแล้วบ่รู้คือกันแม่
บ่รู้คือกันเด้เออเปลี่ยนเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นคัดออกแล้วมันสิออกนะ
อืม
อืม ครับ
โอ้ตัดตัวไหนออกตัวนั้นคือว่าแล้วเนาะ
อันนี้สามเจ็ด อืม
นี่ใส่นี่แม่
สามเจ็ดมาจากไส
นี่สามเจ็ด
อ๋อ สามเจ็ดมาจากปูโคตรแม่น
โอ
ครับ
เพิ่นให้หาสามเจ็ด
้ ค่ะ
ซื้ออันซื้อบินมาได้ก็เลยซื้อ
อ๋อ
เป็นลอตเตอรี่
ค่ะ
อืม
เนี่ยถ้ามันออกเนาะ
ครับ
เป็นเป็นเลขเดือนสกาวพร้อมเลขวันเลขที่
อืม โอ้เลขบัญเลขที่เรียนสกาว
บ้านเลขที่แม่บ้านเลขที่แม่
โอ้
เดือนสกาวเพิ่นซื้อสามเจ็ดสามหนึ่ง
ค่ะ
มันเขาปูฝันแม่นนี่นี่นี่ห้าไปเห็นตรงกันกับปูโคตรแม่นให้มาหาสามเจ็ดมันตรงกันก็เลยเอาสันเดชนี่นี่
ค่ะ
สองใบนี่ก็สองใบไปเดี๋ยวเห็นพอดีมือเพิ่นโทรมา
ค่ะ อืม
สามเจ็ด อ๋อแมนแมนสามเจ็ดปูโคตรแม่น
ค่ะ
อืม
เจ็ดสามเห็นเก่ามาเบิดเลยนี่
อืม แต่ว่ากะกะบ่
นี่ก็สามเจ็ดนั่นนะเนาะ
ค่ะแม่นอันนี้ก็สามเจ็ด
นี่ก็สามเจ็ดก็แสดงว่าสามเจ็ดหลายตัวนี้
สามเจ็ดเจ็ดสามหลายเนาะค่ะเนาะ
เป็นตามครูบาอาจารย์เพิ่นน่ะสองเก้าว่า ถ้าถ้า ถ้ามาเก้าน่าจะเป็นเก้าหนึ่งเก้าสอง
อืม
ถ้ามาหานี่น่าจะมาหาหนึ่งหาสองประมาณนี้ล่ะ
อืม ค่ะ
อันนี้ก็เรียนตามครูบาอาจารย์เพิ่นนี่ซื่อ
ค่ะ
ครับ
กะกะบ่หลายตัวเนาะค่ะแม่เนาะ
อืมแม่น
แม่เล่นซ้ำนี่แม่นบ่
แม่นนี่ล่ะ
แม่ซื้อซ้ำนี่เนาะค่ะ
แม่น
มีสามเจ็ดเนาะค่ะสามเจ็ดสามศูนย์เนาะค่ะศูนย์เก้า
สามเจ็ดผู้โคตรแม่นศูนย์เก้าของแม่เพชร
ค่ะ ค่ะ แล้วก็สามห้า
สามหาของเจดา
ค่ะ แล้วก็ศูนย์ห้าศูนย์สี่เนาะแม่เนาะ
ศูนย์ห้าศูนย์สี่
ค่ะแต่ว่าที่หนักๆคุณแม่คือหนักศูนย์เก้าเนาะค่ะเนาะ
ศูนย์เก้าศูนย์เก้า
ศูนย์เก้านี่หนักเนาะค่ะ
แม่นศูนย์เก้า
ค่ะ
กับสิบห้า
แต่ว่า
สิบห้าอยู่ใส่ละ
สิบห้าบ่มีดิแม่
แม่มีอยู่ดิ
บ่สิบห้าค่ะแม่เนาะ
มันอยู่ใส่คือบ่มี
สิบห้านี่แม่บ่ได้เอามาโซ่เนาะค่ะเนาะค่ะ ของคุณแม่หลายค่ะมันถูกนี่ได้เป็น ห่วยเป็นล้านเนาะแม่เนาะ
ห่วย
ป๊าด
มันสิได้หลายล้านอยู่แล้วนี่
ค่ะ
สิได้หลายล้านอยู่เพิ่นท่วงว่าแม่สิถือรางวัลใหญ่เด้เหรอ
ครับ
บ่โอ
สิถือรางวัลลอต้เตอรี่เด้นี่แต่สิ
อืม
ค่ะ
รางวัลใดเท่านั้นล่ะ
ค่ะ โอ้ถึงแน่เนาะแม่เนาะ
ปูผมยาวปูผมยาว
คุณแม่เราอั่นมักทำบุญเนาะค่ะ บุญบารมีของคุณแม่หลายก็ก็ ต้องถูกแล้วเนาะแม่เนาะ
ศูนย์เก้า
ค่ะ
สิบห้าสามห้า
ค่ะ
สามเจ็ดซื้อใต้ดิน
ค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่หลายอ่า
ค่ะ
ก็ซื้อเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าสองสองเก้า
อืม ค่ะ
ซื้อของให้คุณกัลยา
อืม
เก้านาซิมานะครับแม่อืม
อืม
ค่ะ
เขามากับเก้าหนึ่งเก้าสอง
อืม
ค่ะ
แน่นอน ศูนย์เก้าแม่เพชรเพิ่นการันตีมากโอ้ยคันออกศูนย์เก้าได้หลาย
ค่ะ อืม
ลอตเตอรี่สิบกว่าใบเนาะ
ค่ะ
สิบกว่าบัดนี้ก็
อืม
อันนั้นอีกเป็นบินอีกสองแสน
ค่ะ
สองแสนแล้วแล้วแต่บุญวาสนาแม่
อืม
ค่ะ
แม่ปล่อยว่างแล้ว
ค่ะ
เออปล่อยว่างแล้วกันว่าเฮามีบุญมันก็ต้องถือตัวหนัก
ค่ะ แม่นค่ะแม่
กันว่าบ่มีบุญเฮาก็
แต่แต่ว่าก็เชื่ออยู่ค่ะ
เออ
เพราะว่าบุญบารมีแม่หลาย ค่ะ แม่มักเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน
มีบุญแน่ก็สิได้มาต่อยอดอีก ไปทำบุญมาหลายก็ขอให้มากขึ้นมากคือเก่าแล้วก็ได้ไปทำบุญใหม่
ค่ะ ค่ะ
อันจะสิไปปู่อุบลเพิ่นสิเฮ็ดศาลาสิไปอยู่
ครับ
อืม
อืม
อุบลปู่โคตรแม่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าไปเฮ็ดศาลาให้ปู่
ไปเฮ็ดศาลาเนาะแม่เนาะ
เห็นเจ้าของผลิตภัณฑ์นี่ล่ะเพิ่นเฮ็ดผ้าเพิ่นไปเห็นหม้องปู่อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปู่อยู่โอ้ยแบบว่าอิหยังก็ว่ากันว่าคนก็แม่นอนาถา <laughs> อยู่
อืม
ค่ะ โอ
ง่ายกินง่าย้
ค่ะ
ศาลาน้ำท่วมบัดนี้ก็เลยเฮ็ดศาลาให้เพิ่นศาลาหนีน้ำ
ค่ะ ค่ะ
อืมไปเที่ยวอุบลนำกันเด็กออกม่วนหน้าแล้วก่อน
อืม ค่ะ ค่ะ
พักผ่อนกันเมื่อย
ครับ
ค่ะ คุณแม่ก็ซื้อคือว่า
ศูนย์หนักศูนย์เก้ากับสิบห้ากับสามห้า
ศูนย์
ครับผม
โอ้สิบเก้า
ไอ้ศูนย์
ศูนย์โอ้ศูนย์เก้า
ศูนย์ศูนย์เก้า
สิบเก้าก็ซื้อไว้เนี่ยซื้อ
ค่ะ
อืม
ซื้อไว้อยู่แต่หนักที่สุดก็คือศูนย์เก้า
ค่ะ ค่ะ
อืม
ศูนย์เก้ากับอันสิบห้า
ค่ะ อืม
สามห้า
ครับ
สามเจ็ดปูคนแม่น
ค่ะ
ตามตามครูบาอาจารย์เพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ โอ้นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเบิ่งเด้อค่ะ ค่ะบ่เป็นหยังเนาะค่ะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้ว
ท่านใดที่ชอบก็ตามเนาะค่ะ
อืม
ท่านใดที่บ่ชอบก็ผ่านได้เนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ คุณแม่เพิ่นซื้อนักศูนย์เก่าเนาะค่ะ คุณแม่เนาะ
แม่น
ค่ะ
อืม
ข้างบนนั่นจะมาหาแน่นอนนะ
ข้างบนบ่ค่ะ
ข้างบนน่ะเออหาตัวใส่เลย
โอ้ค่ะ
ผู้ใดมีตัวใส่
ค่ะ
น่าจะมาหาแน่นอน
ค่ะ
รวยๆน้ำกันเด้อค่ะเด้
ครับ
อ
ค่ะ
คลิปนี้ก็ขอนฟ้าพาโชคอะสวัสดีนะแม่เนาะ
จ้าสวัสดีค่ะรวยๆ
ผู้ใดมีบุญวาสนา ครับผู้ใดมีบุญวาสนาต่อกันขอให้ถูกรางวัลเนาะครับเนาะ
ถูกหวยน้ำกันมีบุญวาสนาถูกแน่นอนเลย
ครับ ครับผม
เด็กเทวดาเนาะ
สวัสดีครับครับ
เนี่ย
คุณเจ้ามาสู้
เอ้า
มา
เอ้า
ถ้าขันมาหอดจังม่วงละมวนมัด
พ่อมาพอดีเลย <laughs> ไปใส่บอก
มาแต่หน้า ถึงมวนมัด